อยากรู้ไหมฮะว่าจังหวัดระยองมีอะไรเที่ยวบ้าง ตามบอลมาเลยครับ เดี๋ยวบอลจะพาคุณเที่ยวไปกับเนสกาแฟกระป๋อง ลุยทั่วไทย 77 จังหวัด ไป ลุย ดื่มเนสกาแฟเพิ่มความดีแล้วออกไปลุยพร้อมกันนะครับ
So easy to love you, baby.
ทิ้งน้องบึกบึนมาขี่ไอ้ส้มเที่ยวเกาะเสม็ด และแล้วนะเราก็มาถึงจุดที่อยู่ใต้สุดของเกาะเสม็ดที่นี่เรียกว่าแหลมเตยแดดร้อนๆเราก็จะลุย ดื่มเนสกาแฟแล้วออกไปลุยพร้อมกันนะครับ ที่นี่หาดทรายแก้ว ที่นี่ทุ่งโปรงทอง ที่นี่อ่างเก็บน้ำเขาจุก วัดเขาถ้ำระฆังทอง ป่าเสม็ดโบราณ สวนพฤกษศาสตร์ระยอง หาดสวนสนอุโมงค์ต้นสนเลียบชายหาดสวนสน วู้ฮู้ วู้ฮู้จุดชมวิวเขาแหลมย่า น้ำตกเขาสะเมาสวยแต่ช่วงนี้ไม่มีน้ำ จุดชมวิวเกาะเสม็ดจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นอ่าวปะการัง ทะเลเกาะเสม็ดโคตรสวยเลย เรือรบหลวงประแส ใช้ชีวิตให้อิสระ วู้ฮู้ ไปรับความสดชื่นกันวู้ฮู้
So easy to love you, so easy to love you, baby. Easy to love, so easy to love you, so easy to love you,
วู้ฮู้ ออกไปเข้มเต็มเหนียวกับชีวิต วู้สดชื่น โคตรสวยเลยวู้ฮู้ ที่นี่อ่าววงเดือน ที่นี่อ่าวลูกโยน ป่าชายเลนใจกลางเมืองระยอง เจดีย์กลางน้ำ ที่นี่หาดแหลมเจริญ หาดแม่รำพึง ทางเดินกระจกเขาแหลมย่า ปากน้ำประแส มาชมพระอาทิตย์ตกที่อ่าวพร้าว วู้ฮู้ก็นี่แหละฮะคือความงดงามของจังหวัดระยองที่รอให้คุณออกมาค้นพบนะครับ